หายไปไหนเนี่ย
มันจะหายไปได้ไง ก็เขาเป็นคนยืมตัวเองเมื่อเดือนที่แล้วไงจะไม่ได้เหรอ
อ๋อตัวเองใช่ลืมได้ไงเนี่ย
เออ เห็นไหมเขาสัตย์ซื่อไหมเขาสัตย์ซื่อกับตัวเอง
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ตัว
เออ
เองยืมไปเท่าไหร่นะลืมละ
ก็งวดแรกอ่ะเขายืมตัวเองไปห้าพันห้า
ห้าพันห้าห้าพันห้านะงวดแรกนะ
เอ่อแล้วก็งวดที่สองเนี่ยเขายืมตัวเองไปหกพันห้าไง
หกพันห้านะ อู้ตัวเองเงินไปใช้อะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็ไม่เยอะมาประมาณนี้แหละ
โอ
ทำไมตัวเองว่าเยอะเหรอ
้ เยอะสิตัวเองเป็นแสนนะเอาเงินไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ห้าพันห้าบวกหกพันห้ามันจะเป็นแสนได้ไงตัวเอง
ตัวเองแสนกว่าด้วย
แสนกว่าด้วยเหรอ
ใช่ไง
มันแค่หมื่นสองเองนะห้าพันห้ากับหกพันห้า
ตัวเองอย่ามาเนียนไม่เนียนเลย
ตัวเองคิดยังไงอ่ะ
ก็ดีไงตัวเอง อ่ะรวมกันนะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ห้าบวกห้าเป็นสิบหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดโหตัวเองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลยอ่ะ
บ้าไปแล้วเนี่ยบ้าไปแล้ว ตัวเองตัวเองทำไมไม่ทดเลขล่ะ
นี่ตัวเองทดทำไมให้แก่ทดก็จดไปเลยสิง่ายตาย
แบบนี้มันคิดผิดแล้วไม่ถูกต้องจริงๆมันแค่หมื่นสองนะตัวเองต้องทดเลขนะเวลาบวกอ่ะ
ผิดตรงไหนเขาได้คณิตศาสตร์ เอ นะจ๊ะตัวเอง
งั้นเขาขอใช้ตัวเองสามงวดแล้วกัน
สามงวดเหรองวดแรก
เออ งวดแรกก็สิบเอ็ดบาท
งวดสองอ่ะ
สิบบาท
งวดสามอ่ะ
ก็ศูนย์ศูนย์บาท ครบไหมล่ะ
พอยังชั่วหน่อยอย่างนี้คงได้เงินคืนนะเนาะ อย่ามาเนียนอย่ามาเก่งอย่ามาหัวหมอ
อืม หัวหมอก็สู้หัวดีอย่างเธอไม่ได้หรอก คนบ้าอะไรยืมเงินหมื่นสองคิดเป็นแสนกว่า ถึงว่าทำไมรวยเอารวยเอา โอ้